สวัสดีค่ะ พบกับมีมี้รีวิวนะคะ วันนี้ EP 3 นะคะ มีมีนะคะจะมาทำอาหารเช้าทานนะคะ ในวันเวลาที่รีบๆเหมือนวันนี้ค่ะสำหรับอาหารเช้าของแจมนะคะ จะเริ่มด้วยนะคะ น้ำนะคะ ประมาณ 350-400 ml นะคะ เป็นน้ำแร่นะคะ จากเครื่องกรองน้ำอีสปริงค่ะ ก็จะ ใส่ตัวโปรตีนนะคะ
อันใหม่ด้วยนี่
ตามน้ำหนักตัวนะคะ โดยปกตินะคะ คนเราต้องการโปรตีน 1 กรัมต่อน้ำหนักตัวนะคะ ถ้าเราหนัก 45 กิโลกรัมนะคะเราก็ควรทานโปรตีนอย่างน้อยๆนะคะ
แต่เวลาไม่ได้พูดว่า จิ้ง
วันละ 45 กรัมนะคะ ซึ่งการที่เราทานอาหารเช้า Q Breakfast เซตนี้นะคะ จะทำให้เราได้โปรตีนต่อมื้อนะคะ ประมาณ 24-30 กรัมเลยทีเดียว โปรตีน 1 ช้อนนะโปรตีน 1 ช้อนนะคะ ตัว All Plant นะคะ จะให้โปรตีนประมาณ 8 กรัมนะคะจะกินประมาณ 2 ช้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมื้อเช้าเนี่ยจะง่ายมากๆเลย เห็นไหมคะว่าจะมีลูกด้วยเลี้ยงลูกด้วยนะคะ แล้วก็ต้องรีบไปทำงานตอนเช้าด้วยเนี่ยเราก็สามารถเตรียมมื้อเช้าได้ง่ายมากๆเลยนะคะค่ะทะเดน อะไรคะลูกบออะไรออดี้
บางทีเขา
ออดี้กินกาแฟ ออดี้กินกาแฟค่ะ1 ซองเนี่ยนะคะ ก็จะให้พลังงานประมาณ 130 แคลอรี่นะคะ มีโปรตีนประมาณ 6 กรัมเลยนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยมากๆนะคะ ใครที่ชอบกินกาแฟนะคะ อย่างปกติแจมชอบกินกาแฟตอนเช้าใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนกาแฟมาเป็นอาหารเช้า 5 หมู่ที่เป็นรสกาแฟนะคะ ก็อร่อยมากๆเลย
มันมีชอบรีวิวที่บ้านตลอด
จะให้มิรีวิวที่ไหนล่ะคะลูก เราได้โปรตีน 2 ช้อนแล้วนะคะ แล้วก็บอดี้คี1 ซองแล้วนะคะ อันดับที่3แจมก็จะใช้เป็นกินตัวไฟเบอร์นะคะ ตัวไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ
ก็เป็นฟ้าเหลี่ยม
เพราะว่าถ้าลำไส้เราแข็งแรงเนี่ยนะคะ เราก็จะ ร่างกายเราก็จะแข็งแรงด้วยนะ เพราะว่าลำไส้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นสมองนะคะที่ 2 ของร่างกายเราเลยนะคะ
อันนี้คือฟ้าเขียวหรอก
อันไหนได้ครบแล้วนะคะ เราก็จะมาทำอะไรคะลูกปิดฝาแล้วก็ทำอะไรคะ แล้วทำอะไรต่อ
เชฟ
เช็คถูกต้อง เช็ค ช่วยไหม ปิดฝาแน่นๆนะคะ ถ้าใครที่ทานบ่อยๆจะรู้ว่าเราจะมีช่วงเวลานึงที่เราจะปิดฝาไม่แน่น สามารถทานอาหารไปด้วยแล้วก็ป้อนข้าวลูกไปด้วยได้นะคะกินข้าวค่ะลูก นี่รีบโตนะคะ จะได้กินบอดี้คีกันนะคะลูกนะคะ จะทานทีเดียวทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ หรือว่า ถ้าเราไม่ได้รีบมากเราก็สามารถค่อยๆจิบไปได้นะคะ ดูข่าวตอนเช้าอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็ค่อยจิบอาหารเช้าไปนะคะ อร่อยไหมคะ สำหรับแจมเนี่ย มื้อเช้านะคะเป็นมื้อที่สำคัญมากๆนะคะ ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยค่ะ ด้วยอาชีพของเราใช่ไหมเราต้องไปศาลเช้ามากๆนะคะ บางทีเราก็ไม่สามารถที่จะเตรียมอาหารเช้าได้ทันเวลานะคะ การที่เราได้ทานตัวเซตอาหารเช้า Clear Breakfast เป็นประจำทุกวันนะคะ ก็ช่วยให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ ทุกเช้า ที่สำคัญมากๆคือว่ามันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็เราสามารถไปทำงานได้ทันด้วยนะคะ วิตามินที่จะทานนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือตัว Double X ค่ะ Double X เนี่ยนะคะ ก็จะ เป็น ผักผลไม้ 5 สีนะคะ แล้วก็วิตามินเกลือแร่รวมที่ร่างกายต้องการต่อวันเลยอย่างละกี่เม็ดคะ อย่างละ1เม็ดนะคะ
1 เมตร 1 เมตร
ไอตัว Double X 3 เม็ดนะคะ ก็ตกประมาณ 30 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วเราก็จะกินวิตามินนะคะ เริ่มตัวด้วยตัว Double X 3 เม็ดนะคะ เป็นวิตามินเกลือแร่ แล้วก็เป็นตัวนิวเทรียนนะคะ แล้วก็เป็นตัวแคลเป็นตัวกระเทียมค่ะช่วงนี้นะคะ 1 เม็ดค่ะ เทียม 1 เม็ดนะคะ แล้วก็ตัววิตามินซี
น้ำมันปลา
1เม็ดค่ะ Fish oil
อันนี้น้ำมันปลานะครับ
วิตามินซี 1เม็ดนะคะ
อันนี้น้ำมันปลานะครับ
Fish oil นะคะ Fish oil นะคะ อีก 1 เม็ดค่ะ
ใช่น้ำมันปลาไหม
ใช่ครับ
น้ำมันปลา
แคลแมกดีค่ะ
เต็มก้นหมดเลย
แคลแมกดีของนูทริไลท์นะคะ นอกจากจะมีแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็จะมีวิตามินดีแล้วมี
อันนี้มีอันนี้
zinc ด้วยนะคะเหมาะช่วงนี้มากๆนะคะ
มีนี้มีอันนี้ยังมีนี้
แล้วก็เลซิตินอีค่ะ
ให้หมดปาก
วิตามินบีค่ะ 1 เม็ดนะคะ เราก็จะกินประมาณนี้นะคะ ต่อวันนะคะ <laughs> ก็ทำให้เราได้วิตามินที่ร่างกายต้องการครบถ้วนเลยค่ะ
เบอร์2
ป๊าเขาขึ้นเลซิตินอีไปอีกแล้วอะ ลืม อะไรปะวะ
รีวิว
<laughs> มากนะคะสำหรับวัน
มีมีรี
เดี๋ยว EP หน้าจะเจอกับอะไรคะ1 2 3เวลา
มีรีวิวครับ มีรีวิวครับ
1 2 3มีร
รีวิว
ี วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกันเร็วสวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย